ผมชื่อสุรเดช เดชคง ครูภูมิปัญญาไทยสาขาศิลปกรรมการแทงหยวก ของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ งานแทงหยวกเนี่ย ใช้ได้ทั้งงานมงคลและงานอวมงคลเนี่ยเช่นเพื่องานศพอะไรนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เพื่อ งานศพมากกว่าเลยผู้คนก็เข้าใจว่าหยวกเนี่ยคืองานศพ คนเราที่ตายมามาสร้างความดีให้กับโลกแล้วเนี่ย พอหมดอายุไขจะกลับไปก็เป็นการเชิญเอาที่ประทับของพระอินทร์จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มา เพื่อมารองรับดวงวิญญาณกลับ มันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างโลก เมืองสวรรค์กับเมืองมนุษย์ ถ้าว่างั้นนะ แล้วก็นี้ ก็มีผู้ใหญ่ที่บอกว่าเอาถ้าไม่เชื่ออย่างนั้นก็ขอให้เชื่อว่า ทำของสวยของงามบูชาผู้มีพระคุณครั้งสุดท้าย นะ เหมือนกับเราเอาดอกไม้ไปประดับอะไรเงี้ย การแทงหยวกหมายถึงการแทงให้ขาด เพื่อจะกำหนดเอาลายไว้ คราวนี้ความอ่อนช้อยเนี่ยมันมันอ่อนช้อยทุกขั้นตอนเลยอะ พอสรุปแล้วลายของจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าลาย นะมันมีลายฟันปลาที่หนึ่ง ลายฟันสาม ลายฟันห้าลายน้องสิงห์ ลายเสาและลายหน้ากระดาน เขาบอกมันมีอยู่แค่นี้ ทั้งสิบคนก็ตอบคำเดียวว่ามันมีอยู่ห้าเราก็สรุปเอาเพราะว่าหลักฐานไม่มีเราก็เอามายืนยันไม่ได้อะ เรียกจากพ่อ อ่าปู่เป็น ปู่เป็นนั้นผมยังอยู่ประมาณเจ็ดขวบ นะตามเขาไปดู พอตามเสร็จแล้วพ่อก็มารุ่นพ่อพ่อก็แทงหยวก เสร็จแล้วก็ผมก็ตามไปดูตามแล้วก็เริ่มแทงเลย นั่นแหละก็หัด หยวกกล้วยเนี่ยโดยมากเราจะเลือก ตานี ตานีที่ยังไม่ตกเครือ อ่ะถ้าตกเครือแล้วมันกรอบกาบเนี่ยมันกรอบ แต่ถ้าไม่ตกเครือเนี่ยมันแทงได้นิ่ม แล้วก็สองอีกข้อตรงนี้เขาเรียกว่ารังผึ้ง รวงผึ้งรังผึ้งอะไรอะ น้ำว้าจะรังผึ้งห่าง แต่ถ้าเป็นตานีถี่ เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไปรดน้ำพอรดน้ำเนี่ยน้ำจะขังส่วนนี้เนี่ยทำให้อยู่ทน อ่า แล้วมันก็ข้อดีอย่าง มันไม่ค่อยมียาง ยางมีเหมือนกันแต่เราลดน้ำแต่ถ้ายางกล้วยเนี่ยลดทีเดียวไม่อยู่อ่ะ พอลดกลับมาเดี๋ยวมันจะออกอีกทีแหละทำให้ดำ แต่นี่จะอยู่คงทนเลย ครับ แล้ววิธีต้นกล้วยวิธีการที่จะไปเอาต้นกล้วยมาเลือกต้นกล้วยได้แล้วเนี่ย ว่าต้นนี้ยังไม่ตกเครือจะเอาต้นนี้แหละแต่เวลาตัดเนี่ย ห้ามล้มลงกับพื้น เพราะว่าถ้าล้มพื้นเนี่ยมันจะฟาดทำให้ ไอเนี่ยไปกระทบกับก้อนหินก็อะไรเนี่ย คราวนี้แทงแล้วใส่ลายไม่สวยไม่รู้เปลอะไปหมดอ่ะ เพราะนั้นเขาจะรับเป็นช่วงช่วง ครับ คราวนี้เครื่องมือเครื่องมือที่เราใช้เนี่ย มันใช้มีดเล่มเดียวลักษณะมีดมันเป็น ใบเลื่อยเอาใบเลื่อยมาทำเป็นมีดลักษณะมีดสองคม มีสองคม มีดเล่มเดียวเนี่ย บางคนไปแทงอย่างนี้บอกโอ้โหน่าทึ่งว่ะมีดเล่มเดียวมันสามารถแทงไปได้ลายได้หมดเลย อันนี้คือตัวสำคัญในการแทงทีนี้อุปกรณ์ต่างๆที่ตามมาก็คือ ตอก อย่างเงี้ยตอกไม้ไผ่ เอามาหลาบางๆตอกนี่มีหน้าที่ยึด หยวก เมื่อแทงเป็นฟันปลาฟันสามฟันห้าอะไรมาประกอบกันแล้วเอาตอกที่ยึด และส่วนตัวนี้เราเรียกว่า เข็ม เนี่ยเข็มเข็มยึดหยวกเขาจะเอาเข็มยึดไว้ ให้มันอยู่เพราะแทงแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นคนละชิ้นละชิ้นละชิ้นแม้ พอมาประกอบ ก็ต้องใช้ตอก ใช้เข็มนะ และเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่จะเอากล้วยมาแทงได้ก็คือเลื่อย เลื่อยหรือมีดโต้ นะ อุปกรณ์ก็จะมีอยู่แค่นั้นนะ มีมีดแทงหยวก มีเลื่อยมีมีดโต้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ใบตอง อ่างทองนี่แตกต่างเขาหมด ทุก ทุกสกุลช่าง เราจะใช้ใบตอง รองลาย ปกติที่เขาจะใช้กระดาษกริด กระดาษกริดที่มีสีทองสีนั่นแวบๆอ่ะ คราวนี้เราจะมาใส่ลายจะขยี้กระดาษกริดอ่ะเพื่อให้ไฟถูกกระทบเนี่ยเป็นแสงขึ้นมา แต่ผมมาว่าเออมันก็น่าจะเอาใบตองเพราะใบตองเนี่ย มันสามารถลองลายได้เห็นได้ชัด ฮะ พอลองแล้วผมไปถวายงานท่าน ที่นราธิวาส พอท่านเห็นท่านบอกนี่อะไรเนี่ย แล้วบอกใบใบตองไม่ใช่ค่ะท่านบอกโอ้โหดีนะอย่าเปลี่ยนนะเอาใบตองอย่างเงี้ยวัสดุของเราในท้องถิ่นหมดเลย ลายตัวเนี้ยที่ไปถวายงานท่าน ท่านบอกถ้าลาย ลายแบบนี้ให้ชื่อว่าลายพัฒนา สามารถที่เอาสัตว์ เอาโดยมากผมจะใส่สัตว์ในหิมพานต์ ใส่ลงไป ท่านบอกว่าใส่ได้กลมกลืนกับลายกนกปกติจะใส่ยากนะ อีกอย่างคือลวด ลวดเราจะช้อมย้อมสี ลวดตัวเนี้ยของทองมันมีมาตั้งแต่โบราณเลย เพราะว่าโบราณนะเขาใช้ไอ้เนี่ยซองธูปสมัยก่อนนะแดงๆมาขยับน้ำขยับน้ำแล้วมาแตะลวดลวดเนี่ยมันจะทำให้ลายนั้นโดดเด่นขึ้น ถ้าเป็นของที่อื่นเขาจะไม่ใส่ลวด ใส่แต่บางทีเขาไม่ย้อมสี อีกตอนหนึ่งตอนปิดมุมของเราจะมีปิดมุมสองชั้นแบบแบบอย่างเงี้ย ของเขาจะปิดมุมครั้งเดียว และที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งบางบางที่เนี่ยลายของเราเนี่ยประกอบไม่เหมือนกันต้องไปดูของจริงว่ามันต้องอธิบายอีกทีว่าลายนี้อะไรนี้คราวนี้การไหว้ครูเนี่ยมันเหมือนเหมือนการรำลึกถึงพระคุณครู นะ อย่างน้อย มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรนะมีเพียงว่าเพียงแต่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าการไหว้ครูเนี่ยมันการทำให้จิตใจเราเนี่ย มันคิดไปในทางที่ดีอ่ะ ให้มีความสุข เราไหว้ครูนึกถึงครู และงานผลงานก็ออกมาดี ไอ้ออกมาดีเพราะเราใจเรามันเป็นสุขแล้วเออว่าไอ้ทำนี่ไม่เป็นมันเป็นมงคลละ เรามีครับ กำหนดผมว่ากำหนดวันที่ห้าเนี่ย เพราะว่าที่จริงปกติไม่ได้ไหว้หรอก ห้าจะเมษาไงเนี่ย อ่ะ เพราะที่จริงเนี่ยพอท่านเอาไปอยู่ใน เอาไปทำงานเป็นวิทยากรวิไลในวังอ่ะผอ.เขาบอกต้องไหว้ครูเลยล่ะปกติผมไม่ได้ไหว้หรอกผมจะเถียงก็บอกว่าทุกวันที่ผมก็ไหว้ไปทำเนี่ยไหว้ทุกครั้ง แต่ก็บอกไม่ได้ต้องไหว้ใหญ่ อ่ะไม่มีอะไรมากแค่กล้วยหวีงามมะพร้าวอ่อนแค่นั้นก็สามารถไหว้ได้แล้ว เพราะหยวกนี่มันไม่มี ตำราไม่มีหลักฐานไม่มีการจารึกไว้ เพราะฉะนั้นตัวต่อตัวที่จะสอนกัน อย่างผมสอนคนนี้เสร็จแล้ว ถ้าคนนี้เขาไม่รับต่อไม่เขาแค่เรียนแล้วไม่ไปเผยแพร่ต่อมันก็หยุดแค่ตรงนั้น พอคนสอนเนี่ยมันมีโอกาสตาย <laughs> พอตายซะแล้วหมดเราไม่ได้สอนใครก็ มันก็สู่จบลงจบลง ที่เราภูมิใจคือสามารถเออหยวกกลับมาได้แล้วเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วพอเราลงเราสังเกตจากว่าการลงเฟซอะไรเนี่ยเดี๋ยวหยวกสงขลาโผล่ หยวก นั่นละไอ้โน่นทางเหนือทางใต้ทางอีสานโผล่กันหมดคือมาให้รู้ว่าของเราทำอย่างนี้นะแต่เราก็ลงในนั้นบอกว่าเราไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ใครเห็นชอบส่วนไหนเอาไปเลย อ่า แล้วก็อย่างน้อยก็มีความภูมิใจว่าเอออย่างน้อยเราเกิดมาครั้งหนึ่งทำเพื่อแผ่นดิน นะ แล้วมี เหนือหัวท่านรับรู้อย่างนี้ด้วย มันก็ ก็เกิดความภูมิใจนะอย่างน้อยเราได้มาใช้ ใช้บุญคุณอ่ะ เป็นตระกูลช่างอ่างทอง